สำหรับวันนี้มาดูสินเชื่อสบายแคปปิตอล พลัส ซึ่งเตรียมปล่อยสินเชื่อนาโน จะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างเรามาติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะโดยนายวิรัช มรกตกาล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท เวนดิ้ง พลัส จำกัด และประธานเจ้าหน้าที่บริหารการดูแลกำกับกิจการกลุ่มงานพาณิชย์ และพัฒนาธุรกิจ บริษัทสบายเทคโนโลยีจำกัดมหาชน ผู้ประกอบธุรกิจด้านเทคโนโลยีตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติ และบริการชำระเงิน เปิดเผยว่าบริษัทจัดตั้งบริษัทย่อยแห่งใหม่ ซื้อบริษัทสบายแคปปิตอล พลัส จำกัด ด้วยทุนจดทะเบียน สองร้อย ล้านบาท เพื่อทำธุรกิจสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ให้กับฐานลูกค้าในระบบอีโคซิสเต็มของบริษัท โดยขณะนี้บริษัทเตรียมขออนุญาตการทำธุรกิจสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์จากธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงก์ชาติภายใน สี่ เดือนนี้ โดยขณะเดียวกันบริษัทกำลังดำเนินการระบบต่างๆ คาดว่าจะแล้วเสร็จและสามารถเริ่มดำเนินการปล่อยสินเชื่อได้ในช่วงไตรมาส สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยปัจจุบันบริษัทมีฐานลูกค้ารายย่อยประมาณ เก้า ล้านราย และกลุ่มธุรกิจ เอส เอ็ม อี อีก หนึ่งแสน ราย และยังมีพันธมิตรในระบบอีกหลายรายที่มีข้อมูลต่างๆ ที่จะช่วยให้การปล่อยสินเชื่อสามารถทำได้รวดเร็ว และมีข้อมูลที่แม่นยำในการปล่อยสินเชื่อให้ลูกค้า ซึ่งบริษัทจะไม่มีการขยายสาขา แต่จะเป็นการปล่อยสินเชื่อผ่านหน้าร้านของพันธมิตรที่มีอยู่ และนอกจากนี้ได้ร่วมกับบริษัท Howden Maxi Insurance Broker จำกัด จัดตั้งบริษัทสบายแม็กซี่จำกัด ด้วยทุนจดทะเบียน สิบ ล้านบาท โดยถือหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นมูลค่าเงินลงทุน ห้า ล้านบาท โดยขณะนี้บริษัทอยู่ระหว่างเตรียมขอใบอนุญาต จากสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย หรือคปภ.ซึ่งคาดว่าหลังได้รับอนุญาตจะเริ่มดำเนินการเป็นนายหน้าประกันภัยนิติบุคคลได้ โดยช่วงแรกจะเริ่มให้บริการนายหน้าประกันภัยประเภทวินาศภัย โดยได้กล่าวว่าเราผนึกพันธมิตรต่างชาติที่เป็นรายใหญ่เพื่อร่วมทำธุรกิจโบรกเกอร์ประกันภัย บริษัทมีช่องทางการจำหน่ายได้ทันที ผ่านกลุ่มบริษัทสบาย ซึ่งมีช่องทางการจัดจำหน่ายที่หลากหลาย ทั้งร้าน Chip Smile Service ธุรกิจแฟรนไชส์ ร้านในเครือมากกว่า หนึ่งพันแปดร้อย สาขาทั่วประเทศ โดยคาดว่าใบอนุญาตในช่วงแรกจะให้บริการได้ผ่านร้านต่างๆ ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย แห่ง ส่วนรายได้ยังไม่สามารถประเมินได้ เพราะปีแรกเราเริ่มทำธุรกิจใหม่ และล่าสุดนะคะเรามาติดตามกันกับการขยายเวลายื่นแบบภาษีหักณที่จ่ายหรือว่า แวต ผ่านอินเทอร์เน็ต ช่วยบรรเทาผู้ประกอบการโดนโควิด โดยนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้กล่าวว่ากระทรวงการคลังออกประกาศขยายกำหนดเวลาการยื่นแบบแสดงรายการและชำระภาษีเงินได้หักณที่จ่ายและภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ แวต ผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตสำหรับเดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยขยายออกไปเป็นวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และการยื่นแบบในเดือนสิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขยายออกไปเป็นภายในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อสนับสนุนการทำธุรกรรมทางภาษีที่บ้านเพื่อช่วยบรรเทาและเยียวยาผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ ซึ่งสำหรับการขยายเวลาการยื่นแบบดังกล่าวจะช่วยเพิ่มสภาพคล่องในมือผู้ประกอบการให้มีมากขึ้นและนานขึ้น โดยไม่ได้กระทบการจัดเก็บรายได้ของรัฐบาล ซึ่งกระทรวงการคลังต้องบริหารจัดการกระแสเงินสดเพื่อให้สอดคล้องกับระยะเวลาการชำระภาษีที่เลื่อนออกไป โดยนายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศ อธิบดีกรมสรรพากร กล่าวว่ากรมสรรพากรได้ขยายเวลาการยื่นแบบภาษีเงินได้หักณที่จ่าย พงดหนึ่ง พงดสอง พงดสาม พงดห้าสาม และพงดห้าสี่ และภาษีมูลค่าเพิ่ม พพสามศูนย์ และพพสามหก ผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ถึงวันสุดท้ายของเดือนที่ต้องยื่นแบบ โดยให้เริ่มขยายเวลาสำหรับการยื่นแบบในเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองห้าหกสี่ ถึงเดือนมิถุนายน ปี สองห้าหกสี่ โดยกล่าวว่าในช่วงที่ผ่านมากระทรวงการคลัง โดยกรมสรรพากร ได้มีมาตรการช่วยเหลือประชาชนและผู้ประกอบการผ่านการทำธุรกรรมภาษีทางอิเล็กทรอนิกส์จากที่บ้าน หรือ Tax from Home ซึ่งทำให้มีสภาพคล่องเพิ่มขึ้นและนานขึ้นกว่า สองจุดแปด แสนล้านบาท และช่วยลดความเสี่ยงของการติดเชื้อและแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า ได้เป็นอย่างดี เช่น การขยายเวลายื่นแบบภาษีเงินได้นิติบุคคล ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ภาษีเงินได้หักณที่จ่าย และภาษีมูลค่าเพิ่มผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต โดยมีการอัปเดตล่าสุด ซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยเปิดเผยถึงผลการดำเนินงานของระบบธนาคารพาณิชย์ ไตรมาสหนึ่ง ปี สองห้าหกสี่ ว่าภาพรวมการเติบโตของสินเชื่อระบบธนาคารพาณิชย์ในไตรมาสที่หนึ่ง ปี สองห้าหกสี่ ขยายตัวชะลอลงมาอยู่ที่ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เทียบกับไตรมาสที่หนึ่ง ปี สองห้าหกสาม และลดลงจากไตรมาสก่อนหน้าที่ระดับ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยสินเชื่อธุรกิจซึ่งคิดเป็น หกสิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ของสินเชื่อรวมขยายตัวลดลงมาอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อน โดยสินเชื่อธุรกิจขนาดใหญ่ชะลอตัวลงจากการเร่งใช้สินเชื่อในช่วงเดียวกันของปีก่อนเพื่อเสริมสภาพคล่อง และส่วนหนึ่งเป็นผลจากการระดมทุนผ่านธนาคารพาณิชย์แทนตลาดการเงินที่มีความผันผวนสูงในช่วงต้นปีที่แล้ว ขณะที่ เอส เอ็ม อี ได้รับสินเชื่อเพิ่มขึ้นในไตรมาสนี้ ส่งผลให้สินเชื่อ เอส เอ็ม อี หดตัวในอัตราที่ลดลง แม้ไม่รวมผลของมาตรการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ Soft Loan สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ